ครับเพื่อนๆครับเเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแก้ไขโซ่สเตอร์ดังนะครับสำหรับรถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยมันจะมีปัญหาชอบมีปัญหาเรื่องของโซ่สเตอร์ดังนะครับ เราตั้งโซ่แล้วไม่หายนะครับ มันก็จะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ ให้เรามาทำการกลับด้านสเตอร์หน้านะครับ สเตอร์หน้าตัวนี้เวลาใช้ไปนานๆเนี่ยฟันเฟือง ไอ้ตรงฟันตัวนี้มันจะเอียงไปอีกทางหนึ่งนะครับ ให้เรากลับด้านนะครับ ให้มันเอียงอีกทางหนึ่งนะครับ เอาด้านในไว้ด้านนอกนะครับ เอาด้านนอกไว้ด้านในนะครับ เสียงที่ดังมันก็จะเงียบลงไปนะครับ มันก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแก้ไขกันเลยนะครับ เราจะมากลับด้านสเตอร์หน้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับ ใช้น็อตเบอร์สิบนะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเอ่อสเตอร์นะครับ สเตอร์กับแกนสเตอร์นะครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ พอพอเวลาที่ใช้ไปนานๆเนี่ย ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยมันจะสึกนะครับ ฝั่งเนี้ยมันจะสึกเยอะ นะครับ แต่ว่าด้านนี้มันจะไม่สึกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่รถวิ่งเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังนะครับ เสียงดังโซ่โซ่มันจะเกิดเสียงดังนะครับ ให้เราทำการ กลับด้านแบบนี้เลยนะครับกลับอย่างนี้นะครับ นะครับกลับแบบนี้ นะครับ ให้ให้ส่วนนี้รับแรงแทนนะครับ ให้ส่วนนี้รับแรงแทน นะครับ แค่นี้ก็จัดเสร็จแล้วนะครับ สำหรับวิธีกลับด้านนะครับ แก้ปัญหาในเรื่องของ อ่าโซ่สเตอร์ดัง เวลาที่ขี่ดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่จาระบีนิดนึงดีกว่านะครับ ถ้าจาระบีเราลื่นสักหน่อยนะครับ เราลื่นช่วยมันนิดนึง นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมกลับด้านแล้วนะครับ เอาด้านในไว้ด้านนอกนะครับเพื่อนๆตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผม เคยแก้มาหลายคันอยู่นะครับ ตั้งโซ่แล้วไม่หายนะครับ ตั้งโซ่ไม่หายนี่ ก็ต้องได้ใช้สูตรนี้อีกนะครับ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีมากนะครับ ผมก็ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ผมก็ดูจากคนอื่นไปทีนึงนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ผมก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ ชมกันอีกทีนึงนะครับผม ถ้าตั้งโซ่แล้วไม่หายนะครับให้เพื่อนๆมาทำการกลับด้านตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะช่วยให้ ลดเสียงดังจากโซ่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดโซ่ด้วยนะครับผมตัวนี้เราจะตัดออกสองข้อนะครับ โซ่มันหย่อนมากนะครับหย่อนจนสุดระยะ ปรับตั้งแล้วนะครับ ถอดโซ่ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะขันให้มันแน่นนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะขันให้แน่นเนี่ยเราจะใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับมามาล็อกเฟืองไว้อีกทีหนึ่ง นะครับล็อกเฟืองไว้ นะครับล็อกเฟืองแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะขันแน่นได้แล้วนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกไว้นะครับล็อกเฟืองไว้นะครับ แล้วก็ขันเนี่ย โอเค ย้ำให้มันแน่นนะครับถ้าไม่แน่นมันจะหลุดได้นะครับ โอเค ไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวน็อตขาดนะครับเพื่อน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดโซ่กันนะครับก็สลับวิธี กลับด้านนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละครับเพื่อน โอเคครับถ้า เกิดว่าโซ่สเตอร์เสียงดังให้เราทำการกลับด้านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดโซ่ออกแล้วก็จะ ตั้งโซ่ใหม่แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ